One, two, three, come on!
Come on, come on.
นึกว่านอนตื่นใหม่ๆอยู่บ้านบ่แม่นเด้อสัวกูอยู่ในห้องน้ำมึงอือกูย่างมาทีแรกกูหาทางออกทางเข้าบ่ได้มึงเป็นหน้าต่างเข้าทางหน้าต่างเด้อสัวว้าบว้าบอืมเอามึงกิ๊บเก๋บ่เฮปปี้ฟาร์มเฮปปี้ฟาร์มส่องดาวอำเภอส่องดาวสกลนคร เดี๋ยวบ่รู้พามารีวิวเบิ่งใหม่แบบโตเต็มสวัสดี